สวัสดีค่ะวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องว่า เอ๊ะถ้าเราเพิ่งจะเริ่มหัดแต่งหน้าเป็นมือใหม่นี่เราควรจะมีเครื่องสำอางมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดอยากทราบหรือว่าคุณเป็นมือใหม่หรือถ้าอยากจะรู้ว่าน่าจะซื้ออะไรบ้าง ติดตามชมได้เลยค่ะ
ในความคิดเห็นของพิมนะคะ
การแต่งหน้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ หน้าของเราคือแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ คือขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมในส่วนไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในส่วนตัวของพิมแล้วเนี่ยพิมก็อยากจะไล่ให้ฟังนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ถ้าเกิดคุณแบบว่าอยากจะแต่งเป็นพื้นฐานให้ครบในทุกๆส่วนของใบหน้านะคะ น่าจะมีอะไรเป็นอย่างน้อยนะ อย่างแรกก็คือเราต้องดูแลพื้นผิวหน้าของเราเนี่ยให้เรียบให้พร้อมที่จะแต่งหน้าก่อนนะคะ ขั้นแรกคือจะลงเป็นรองพื้น คุณจะใช้เป็นรองพื้นแบบหน้าแบบครีมแบบโฟมอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เขาก็มีเป็นหมดนะเป็นแบบมูสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังใช้นี้เสร็จปุ๊บก็จะ ตบปิดด้วยแป้งแข็งหรือแป้งฝุ่นก็ได้เพื่อเป็นการเซตนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี ริ้วรอย มีจุด มีแผลเป็น มีรอยสิว มีอะไรอย่างเงี้ย อยากจะปกปิด มันขึ้นอยู่คนอย่างถ้าอย่างพิมเนี้ย พิมก็มักจะไม่ค่อยใช้คอนซีลเลอร์เท่าไหร่ จะใช้ก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์อย่างเช่น หนอนน้อยแพนด้ามาเกาะตรงตา มีแมลงมากัดตรงแก้มอะไรอย่างเงี้ย เป็นตุ่มแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะใช้ ก็คือเรียกว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าในวันปกติธรรมดาแล้วเนี่ย รองพื้นพิมก็ไม่ใช้ คอนซีลเลอร์พิมก็ไม่ใช้ พิมก็จะใช้แป้งแข็งอันเดียวเนี่ยนะคะ แบบ ลงทั่วใบหน้าหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้ว ก็คือเรียกว่า เอ่อสำหรับมือใหม่เนี่ย ให้อยากจะให้ลองใช้ให้น้อยสุด ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็คือลงใช้แค่แป้งฝุ่นก็พอค่ะ มันก็จะยังคงความเป็นหน้าปกติหน้าแบบที่เป็นคุณเป็นเนี่ยนะคะ สำหรับส่วนต่อไปที่จะพูดถึงก็คือคิ้วสำหรับคนที่มีคิ้วอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่รู้สึก เอ๊ะทำไมต้องเขียนคิ้วด้วยหรอ แต่ถ้าเกิดคนอย่างพิมเนี่ยนะคะ เคยเป็นประเภทว่าไปถ่ายบัตรประชาชนแล้ว ตอนนั้นยังไม่เริ่มแต่งหน้า ไปถ่ายถ่ายมาเสร็จตายแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่มีคิ้ว ก็เลยวิ่งไปซื้อดินสอเขียนคิ้วแท่งแรกในชีวิตหลังจากที่ถ่ายบัตรประชาชนบัตรนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ต้องเขียนคิ้วมาตลอดเวลาออกจากบ้าน เพราะรู้สึกว่าถ้าไม่มีคิ้วเนี่ยมันแหม่งแม่งมากเลยหน้ามัน คือหน้าที่มันจะดูโลนมากเลย เพราะฉะนั้นสำหรับคุณที่ไม่มีคิ้วพิมจะแนะนำว่าควรจะมีดินสอเขียนคิ้วคู่ใจ หรือว่าจะเป็นไอ้แป้ง powder สองสีอะไรพวกนี้ค่ะที่เป็นเขียนคิ้วไว้นะคะ ก็จะเป็นอีก item หนึ่งที่สำคัญ จากนั้นดวงตาสำหรับในส่วนดวงตาเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่แล้วก็ไม่อยากจะใช้เงินมากมายนะคะ ในการซื้อเครื่องสำอางพิมจะแนะนำว่าให้ซื้อเป็นพวก palette อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ palette พวกนี้เนี่ยมันดีตรงที่ปึ้ง มีทุกอย่าง อย่างอันนี้เนี่ยแทบจะทุกอย่างแล้วนะคะ นอกเหนือจากแป้งที่คุณต้องการ แล้วก็มาสคาร่า มีแป้งไฮไลท์ มี blush on มีอายแชโดว์ซัดเข้าไปสี่สี แถมมีลิปสติก มีแปรงปัดอันนี้ แล้วก็มีแปรงลิปสติก มีแปรงสำหรับปัดไอ้พวกอายแชโดว์แต่โอเคจะไม่ได้คุณภาพที่คุณต้องการนักนะคะ แต่คือถ้าซื้อเป็นพวก palette อย่างนี้เนี่ยมันมาครบเลย แล้วคุณก็ไม่ต้องคิดมากด้วยว่า เอ๊ะสีนี้จะไปกับสีนี้ได้ไหมอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือจะเป็น palette อุ้ยแบบประเภทนี้ อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะไม่มีไฮไลท์ แต่ว่าจะเป็นแบบนี้แทนนะคะ ก็คือเป็นอายแชโดว์สีสี blush on สีหนึ่งแล้วก็เป็นลิปสติกอย่างเงี้ยค่ะ คุณเห็นแบบอุ้ยตายมีแค่สี่สีเองมันจะรอดเหรอ โอ้โหนะคะ แต่งคู่บนนี้นะคะ สีนี้กับสีนี้เป็นแบบแต่งอ่อน สีนี้กับสีนี้ กลางๆขึ้นมาหน่อยนะคะ สีนี้กับสีนี้ก็เข้มอีกนิดนึง ถ้าเป็นสีนี้คู่กับสีนี้ก็เข้มขึ้นอีก ถ้าซัดสองสามสีนี้รวมกันก็แต่งเข้มสุดขีด smoky คือเรียกว่าไม่รู้กี่ลุคกันนะคะ จากตรงนี้อันนี้ palette นี้ palette เดียว แล้วก็แถมจะพกพาสะดวกพวกนี้เวลาคุณไปไหนคุณก็แบบว่าปึ๊บเปิดออกมาได้เลย แต่สิ่งที่พิมจะแนะนำก็คือไม่ว่าจะใช้เป็น palette นี้หรือ palette นี้เนี่ยนะคะ หาแปรงปัด blush on สักอันหนึ่งพิมจะไม่ค่อยได้ใช้แปรงที่มันมากับ palette หรอกค่ะ เพราะว่ามันเล็กเกินไปคือแบบว่าขอโทษเลยไม่งั้นนี่ฉันต้องปัดกี่รอบเนี่ยอันนี้แบบว่าบืดลงไปเลยนะคะ แบบว่าอันนี้คืออันคู่ใจที่ใช้อยู่เป็นประจำอ๋อถ้าอย่างนั้นพิมต้องขอโทษนะคะขอย้อนนิดนึงสำหรับแป้งเนี่ย ถ้าเกิดใครที่มีพัฟหรือชอบใช้พัฟใช้พัฟก็ได้ค่ะสำหรับพิมเนี่ยพิมชอบใช้แปรงนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเบาดีอะค่ะ เพราะว่าเวลาเป็นพัฟเนี่ยเราไม่รู้ว่าเอ๊ะแป้งมันติดขึ้นมาตรงพัฟอะไรยังไงเท่าไหร่เงี้ยแต่แปรงนี่แบบพอละปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเนี่ยมันเห็นเลยว่ามันเป็นฝุ่นขาวๆติดอยู่แล้วมันลงจริงเท่าไหร่นะคะพิมรู้สึกว่ามัน control ได้มากกว่า จากนั้น ขนตาอีกแล้วสำหรับคนที่ขนตายาวงอนเด้งอยู่แล้วก็เอ๊ะทำไมต้องตัดขนตาด้วยหรอเอ๊ะต้องปัดด้วยหรอถ้าขนตาคุณมีเท่าพิมพ์แล้วก็อยากจะเน้นน่ะนะคะพิมก็จะแนะนำว่าที่ดัดขนตาหนึ่งอัน มาสคาร่าหนึ่งอันที่เป็นอันโปรดของคุณที่คุณคิดว่าน่าจะดีลองที่เคาน์เตอร์ของเขาอะนะคะ ที่ดัดขนตาถ้าพิมจะแนะนำนะแนะนำว่าให้ซื้อของที่ดีหน่อยแบบ มันก็มีอันเดียวแบบร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะขายอยู่ในห้างนะคะแต่ก็แล้วแต่ว่าทุนทรัพย์ขึ้นอยู่กับและจริงๆนะมันไม่ขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์เดียวนะความรู้สึกพิมคือมันขึ้นอยู่กับไอ้เจ้าตรงนี้ค่ะ curve เนี่ยนะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่ว่ารูปตาของใครยังไงแม้กระทั่งตอนแรกที่ไปซื้อนี้มาก็คิดว่าหูนี่ perfect มากแต่พอทำไปทำมาเอ๊ะมันก็เจ็บอีกแล้วอะเพราะว่า ความโค้งของเขาตรงเนี้ยค่ะ ความโค้งเนี่ยนะมันเยอะไปนิดนึงคือตาพิมค่อนข้างแบนถ้ามันไม่โค้งเยอะขนาดนี้คือถ้ามันโค้งตื้นขึ้นมาอีกเนี่ยมันน่าจะ perfect กว่านี้คือคิดว่าบางทีแบบไปซื้ออะไรห้าสิบบาทมาใช้อาจจะดัดได้ดีกว่าอันที่ซื้อมาแพงๆนะคะก็คือลองเลือกดู จากนั้นปุ๊บสำหรับคนที่ปัดขนตาแบบปัดมาสคาร่าอะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะ อยากเขียนขอบตาพิมก็แนะนำว่าลงทุนในดินสอเขียนขอบตาสักแท่งหนึ่ง โดยส่วนตัวเนี่ยพิมจะไม่ค่อยชอบที่เป็นแบบดินสอดินสอนะคะแบบที่ต้องมาเหลาพิมชอบที่แบบเป็นประเภท automatic อย่างเงี้ยแบบว่าหมุนหมุนหมุนแล้วก็แบบ ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะสะดวกกว่าหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะตาไม่สองชั้นหลบในมากแล้วก็อยากให้เอ่ออายไลเนอร์มันดูคมนะคะก็จะดูเป็นแบบที่เป็น liquid เป็นหัวปากกาแบบนี้นะคะก็ได้มันก็จะมันจะเส้นมันจะคมชัดกว่านะคะแต่สำหรับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณตาสองชั้นหลบในแบบพิมพ์หรือว่าตาสองชั้นตาชั้นเดียวนะคะบางทีเนี่ยมันเลอะง่ายไงถ้าเกิดเป็นพวกนี้บางทีต้องรอให้มันแห้งนานมากเราก็จะใช้เป็นแบบ pencil ดีกว่าแล้วแบบนี้เราก็สามารถเขียนอัดเข้าไปใน แนวขนตาได้นะคะทำให้ขนตาเราดูหนามากขึ้น จากนั้น หลังจากแต่งตาแล้ว สำหรับตัวพิมเองเนี่ยบางวันนะคะที่แบบว่าขี้เกียจจะแต่งตาก็อาจจะแค่ลงอายแชโดว์แบบสีไฮไลท์อะค่ะทั่วหมดทั้งเปลือกตาใช่ไหมคะแล้วก็ติดขนตาปลอมเลยค่ะเพราะการติดขนตาปลอมมันทำให้ดูตาเราแบบว่าพิเศษขึ้นมาแบบว่ามันดู happening อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือถ้าเกิดคุณไม่ชอบอายแชโดว์นะคะไม่ต้องซื้ออายแชโดว์เลยหรือว่าอาจจะซื้อแค่หนึ่งสีที่แบบเป็น base ที่คุณชอบแบบสีออกเปลือกไข่สีออก nude nude อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ซื้ออายแชเอ่อกาวติดขนตาอันนึงกับขนตาที่คุณชอบแล้วก็ใช้ขนตาเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้ว่าใช้แค่ครั้งเดียว หมดแบบต้องทิ้งนะคะถ้าเกิดคุณดูแลดีๆคุณก็สามารถจะใช้ได้นานกว่านั้นนะคะ สำหรับลิปสติกถ้าเกิดว่าคุณชอบแต่งหน้าแบบประเภทโทนเดียวแบบเดียวไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยซื้อลิปสติกเป็นแท่งก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดคุณชอบแต่งหน้าแบบว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือว่าอยากจะเปลี่ยนอารมณ์ระหว่างวันเป็นผู้หญิงแบบเปลี่ยนแปลง <laughs> นะคะก็จะซื้อเป็นแบบพวก palette นี้ก็ได้ตอนนี้พิมก็ชอบอันนี้เหมือนกันเพราะว่าสีมีตั้งแต่สีออกโทนน้ำตาลส้มชมพูแดงปรี๊ดแถมตรงหัวแมวมีลิปกลอสอีกอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งก็ไม่แพงมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อลิปสติกที่เป็นแบบเป็นแท่งแล้วแบบยี่ห้อแบรนด์แบรนด์อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแท่งหนึ่งก็แพงเหมือนกันแต่ถ้าเกิดซื้อเป็น palette เนี่ยก็จะได้ได้จำนวนสีเยอะกว่าแต่ปริมาณโอเคอาจจะไม่ต่างกันมากนะคะเอ๊ะก็ต่างนะอย่างอันนี้อันนี้สิบสอง สิบสามกรัม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลิปสติกเป็นแท่งจะประมาณห้ากรัมสี่กรัมห้ากรัมก็โอเค สองสาม เท่าแต่ว่าราคาพวกนี้อาจจะพอๆกันกับลิปสติกประเภทที่แบบว่ามียี่ห้อมีแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อพวก Maybelline อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้ราคาที่ถูกกว่าแล้วอย่าลืมไปซื้อตอนโปรโมชั่น อีกอย่างที่สำคัญก็คือลิปกลอสนะคะ ในลุคต่างๆที่พิมแต่งเนี่ยพิมมักจะทาลิปมันหรือว่า lip conditioner อยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยได้ทาลิปกลอสให้เห็นแต่ว่าในชีวิตประจำวันเวลาคุณแต่งหน้าไปข้างนอกบ้านพิมแนะนำว่าคุณควรจะต้องมีลิปกลอสคู่ใจสักหนึ่งอัน สำหรับแปรงค่ะมาถึงแปรง ถ้าเกิดว่าเป็นพิมเองแต่งเนี่ยนะคะ ที่สำคัญเลยพิมจะเลือกมีอยู่แค่ประมาณห้าอันห้าแปรงนี้เท่านั้นก็คือแปรงนี้พูดไปแล้วเป็นแปรงที่ใช้ในการทาแป้งนะคะทาแป้งฝุ่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บทั่วหน้า อันนี้แปรงปัด blush on นะคะแปรงปัด blush on ส่วนอันนี้ถ้าเกิดใครเคยติดตามวิดีโอพิมมาจะต้องเห็นทุกวิดีโอต่อให้ใช้ อายแชโดว์เจ็ดแปดสีดิฉันก็ใช้อันนี้อันเดียวแล้วก็ทำความสะอาดกับทิชชู่ ปึ๊บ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 แล้วก็ซัดสีต่อไปต่อได้เลยนะคะก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมพอด้านข้างก็จะแบบบีบนิดนึงนะคะหัวก็จะฟูๆขนไม่ยาวมากนะคะแล้วก็ไม่เจ็บไม่เจ็บลูกตาเวลาที่แบบเราไปถูกับแต่อันนี้บังเอิญว่ามีคนให้มา ฟรีแต่ไม่ได้มียี่ห้ออะไรนะคะแต่ก็ใช้มาสักพักนึงแล้วแล้วก็อีกสองอันจะเป็นแบบนี้ ขนแน่นหัวแบน แบบนี้นะคะ เวลาที่เราจะแพ็คสีอายแชโดว์หนักๆ หรือว่าแบบว่ากรีดตรงช่วงข้างบนเนี้ยค่ะ ให้แบบว่าต้องการเส้นที่ชัดเจนอันนี้ช่วยได้ อันนี้ช่วยได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นอันนี้ สำหรับเวลาที่แบบว่าลงพวก เอ่ออายไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะ เราอยากจะกดสีฝุ่นของอายแชโดว์ที่เป็นสีเข้มตามติดลงไปเนี่ย ใช้อันนี้ค่ะ มันก็จะแบบว่า จึ๊กๆเข้าได้ในทุกซอกทุกมุมนะคะ แล้วก็ คืออันนี้สะดวกมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะจะเป็น สำหรับตาสามอันพระเอกของพิมพ์นะคะ แล้วก็ คุณน้องแปรงอีกสองอัน เพราะฉะนั้นเท่านี้เองค่ะ แล้วก็อ๋อโอเค อุปกรณ์เสริมทั้งสองอันพิมพ์คือกระจก กระจกเงาเวลาที่แบบว่าดัดขนตา ถ้าเกิดว่าคุณดัดขนตาคุณก็อาจจะอยากมีกระจกเงาอันเล็กๆเอาไว้ส่อง แล้วก็อุปกรณ์เสริมพัด เวลาที่ ปัดอายแชโดว์เสร็จ เออไม่ใช่ ปัดมาสคาร่าเสร็จขี้เกียจรอให้แบบโอ้โหยืนกระพริบอยู่นั่นแหละไม่แห้งสักทีนะคะ พัดเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องใช้เวลานานมากนะคะในการแต่งหน้า สำหรับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากที่ถ้าเกิดว่าคุณลงทุนเงินที่จะซื้อเครื่องสำอางเนี่ยพิมอยากจะให้คุณลงทุนในส่วนนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ Makeup Remover ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eye Makeup Remover หรือว่าจะเป็นพวก Cleansing Oil พวกนี้นะคะ อันนี้เช็ดตาเช็ดปาก อันนี้ทั่วหน้านะคะ ก็คือว่าอยากจะให้ลงทุนสิ่งนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณแต่งหน้าแล้ว แต่ว่าคุณไม่ดูแลความสะอาด ไม่ล้างออกให้หมดให้ดีนะคะ พรุ่งนี้ผิวหน้าคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะแต่งหน้าครั้งต่อไป <laughs> ค่ะ พิมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์บ้างนะคะสำหรับคุณที่กำลังอยากจะออกไปหาซื้อเครื่องสำอางใหม่ๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถส่งมาเพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะคะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ